เรื่องเจ้าแม่ลิ่มกอเหนี่ยว เป็นตำนานที่เล่ากันมาหลายร้อยปี ศาลที่ประดิษฐานรูปสลักเจ้าแม่ลิ่มกอเหนี่ยว ปัจจุบันตั้งอยู่กลางเมืองปัตตานี ชาวบ้านเรียกศาลเจ้าเล่งจูเกียง ตำนานเกี่ยวกับศาลเจ้าแม่ลิ่มกอเหนี่ยวมีว่า แต่เดิมนั้น เมืองปัตตานีเรียกว่า เมืองตานี เป็นเมืองท่าที่สำคัญแห่งหนึ่ง มีเรือสำเภานำสินค้าจากต่างเมืองมาค้าขาย และขนถ่ายสินค้าเป็นประจำ ลิ่มโต๊ะเคี่ยม เป็นพ่อค้าหนุ่มชาวจีน นำเรือสำเภาไปค้าขายตามเมืองต่างๆ ได้แวะมาที่เมืองตานี และนำสินค้าเครื่องบรรณาการไปมอบให้เจ้าเมืองตานี จึงได้มีโอกาสพบธิดาเจ้าเมือง ซึ่งมีรูปโฉมงดงาม ลิ่มโต๊ะเคี่ยมเกิดหลงรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ส่วนนางก็มีใจตรงกัน ติดอยู่ที่ว่าฝ่ายชายเป็นชาวต่างชาติ ต่างศาสนา บิดาของนางจึงขอให้ลิ่มโต๊ะเคี่ยม เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งลิ่มโต๊ะเคี่ยมก็ยินยอม โดยได้ส่งเรือสำเภาให้กลับไปส่งข่าวให้มารดาทราบว่า ตนจะตั้งหลักแหล่งอยู่ที่เมืองตานี ไม่กลับไปเมืองจีนอีก เมื่อมารดาทราบข่าว ก็เศร้าโศกเสียใจมาก นางลิ่มกอเหนี่ยว ผู้เป็นน้องสาว จึงตัดสินใจเดินทางมาหาพี่ชาย เพื่อขอร้องให้กลับไปเยี่ยมมารดา เมื่อลิ่มกอเหนี่ยวมาที่เมืองตานี ก็พบว่าพี่ชายได้นับถือศาสนาอิสลาม และกำลังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ช่วยเจ้าเมืองตานีก่อสร้างมัสยิดหลังใหญ่ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานทางศาสนา ซึ่งนางเห็นว่าเป็นความผิดอย่างมหันต์ เพราะจะทำให้วิญญาณของบรรพบุรุษต้องเสียใจที่ลูกหลานนอกรีตนอกรอย นางพยายามขอให้พี่ชายวางมือจากการก่อสร้าง แต่ลิ่มโต๊ะเคี่ยมก็ไม่ยอมฟังเสียง ในที่สุดนางลิ่มกอเหนี่ยวก็ลั่นวาจาสาปแช่ง อย่าให้พี่ชายสร้างมัสยิดได้สำเร็จ แล้วคืนนั้นเอง นางก็ตัดสินใจผูกคอตายกับกิ่งมะม่วงหิมพานต์ที่ตรงหน้ามัสยิด ที่กำลังก่อสร้างนั้น เมื่อลิ่มโต๊ะเคี่ยมรู้ก็เศร้าโศกเสียใจ และได้จัดการฝังศพนางไว้ ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ต้นนั้น หลังจากทำศพน้องสาวเสร็จ ลิ่มโต๊ะเคี่ยมก็พยายามสร้างมัสยิดต่อไป โดยเจตนาให้เป็นอนุสรณ์แก่น้องสาวด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อสร้างไปถึงยอดโดม อันเป็นสัญลักษณ์สำคัญ ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ฟ้าผ่าลงมา ตรงกลางทำให้ยอดโดมพังทลายลงมา ครั้งแรกไม่มีใครคิดเป็นอย่างอื่น นอกจากเห็นว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ และลงมือก่อสร้างต่อไป แต่พอสร้างถึงยอดโดม ก็เกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเป็นครั้งที่สอง ทำให้ยอดโดมพังทลายลงไปอีก ลิ่มโต๊ะเคี่ยม จึงนึกถึงคำสาปแช่งของนางลิ่มกอเหนี่ยว และได้สั่งให้คนวางมือจากการก่อสร้าง ทั้งๆที่สร้างเสร็จแล้วเป็นส่วนมาก เหลืออยู่แค่เพียงยอดโดม ที่เป็นสัญลักษณ์ของมัสยิดเท่านั้น มีเรื่องเล่าว่าเมื่อประมาณ100 ปีมานี้ มีผู้พยายามสร้างยอดโดมต่อ แต่ก็ประสบเหตุอาถรรพ์เช่นเดิมอีก กล่าวคือเกิดฟ้าผ่าลงมาตรงกลางครั้งที่สาม เป็นเหตุให้ผู้คนเชื่อว่า เป็นเพราะคำสาปแช่งของนางลิ่มกอเหนี่ยวนั่นเอง ในปัจจุบันมัสยิดแห่งนี้ยังคงเหลือ โครงร่างอยู่เช่นเดิมที่ตำบลรือเซาะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 7 กิโลเมตร และหลุมฝังศพของนางลิ่มกอเหนี่ยว ก็ยังปรากฏอยู่เช่นกัน เรื่องเมืองปัตตานีสร้างมัสยิดไม่สำเร็จ เพราะคำสาปแช่งของนางลิ่มกอเหนี่ยว ได้แพร่สะพัดไปทั่ว ต่างก็ร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ และอาถรรพ์ของคำสาป หลุมศพของนางลิ่มกอเหนี่ยว จึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีคนไปกราบไหว้ไม่ขาด และเชื่อกันว่าเป็นหลุมศพของเจ้าแม่ เมื่อมีเรื่องทุกข์ร้อน ก็พากันไปบนบานศาลกล่าว ขอให้เจ้าแม่ช่วยเหลือ และก็ปรากฏว่าสำฤทธิ์ผลไปตามๆกัน คนจึงพากันนับถือมากขึ้นทุกที ต่อมามีชาวจีนคนหนึ่ง ได้ตัดกิ่งมะม่วงหิมพานต์ที่นางลิ่มกอเหนี่ยวผูกคอตาย นำมาแกะสลักเป็นรูปเหมือนของนาง และสร้างศาลเล็กๆขึ้นไว้ ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์นั้น นำรูปแกะสลักไปประดิษฐานไว้ ให้คนไปเคารพบูชา เมื่อไม่นานมานี้เอง ชาวจีนในจังหวัดปัตตานีส่วนมาก มีความเห็นว่าศาลเจ้าแม่ลิ่มกอเหนี่ยว เป็นที่เคารพบูชาของคนทั่วไป ถือว่าเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ แต่ศาลนั้นอยู่ไกลจากตัวเมือง ไม่สะดวกแก่การประกอบพิธีบวงสรวง จึงได้ร่วมมือกันสร้างศาลแห่งใหม่ขึ้นมา ที่ตัวเมืองปัตตานี คือศาลเจ้าเล่งจูเกียง และอัญเชิญรูปสลักเจ้าแม่ลิ่มกอเหนี่ยว มาประดิษฐานที่ศาลเจ้าแห่งใหม่ และยังคงเป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วไป ตราบจนทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้เล่าจากเค้าโครงของข้อเท็จจริงเมื่อครั้งโบราณที่ผ่านมาจบลงแล้ว น้องๆนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ